สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวสวนองุ่นค่ะ ที่วังน้ำเขียวนะคะ พอดีมีพี่ที่รู้จักวันนี้เขาตัดองุ่นนะคะองุ่นเขาแก่แล้วตัด ตัดส่งขายนะคะ เราก็เลยจะไปชิมองุ่นค่ะ เดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราเข้าเขตวังน้ำเขียวแล้วนะคะ วังน้ำเขียวก็จะมีภูเขาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนองุ่นของพี่อุ้ยแล้วค่ะ สวนองุ่นปานิสลาวังน้ำเขียวนะคะ แปลงนี้ อยู่ในช่วงสะสมอาหารนะคะ เตรียมพุนค่ะ แต่ว่ามีอีกแปลงหนึ่งที่พี่อุ้ยจะพาไปตัดนะคะ ก็เดี๋ยว ให้ชมวิวรอบๆบ้านพี่อุ้ยบรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศของวังน้ำเขียวนะคะ อากาศเย็นมากค่ะ ลมพัดเย็นมากเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนองุ่นของพี่อุ้ยนะคะ สวนปณิสลาวังน้ำเขียวค่ะ อันนี้เป็นองุ่น พันธุ์ไวท์มะละกานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าองุ่น พวงใหญ่มากค่ะ องุ่นไวท์มะละกานะคะ สวนพี่อุ้ยค่ะ ดกมากค่ะ ต้องขอบคุณพี่อุ้ยมากค่ะวันนี้ ให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมสวนนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ